สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานกันคือเก่านะคะ คุณพ่อไปขึ้นอ้อย คุณแม่ก็อยู่ฟาร์มนะคะ มื้อนี้เห็ดบ่หลาย เอาไปส่งงานขาวดำเพิ่นนะคะ เฮาก็มีเวลาก็เฮ็ด พี่น้อง มื้อนี้คุณแม่เฮ็ดสูตรเอาฟางมานะคะ เอาฟางมาเฮ็ดเห็ดฟาง เพราะว่าบ้านเฮามีฟางเกี่ยวข้าวเนาะ มีเฟียงเกี่ยวข้าวหลาย เฮาก็สิเอามาใส่ประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่คะ เนี่ยนะ เฮาใส่ เอามาใส่ประมาณนี้ไว้ ใส่ให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะคะ มันก็สิเก็บยากจักหน่อย แต่ว่าเฮาก็ต้องเอามาซอย เพื่อที่สิได้อุณหภูมิเห็ดฟางมันร้อนขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้อากาศเย็นจัดนะคะ อุดรหนาว หนาวแบบเย็นเลยพี่น้อง เฮาก็เอาฟางตัวนี้มาใส่นะคะ เอามาใส่เพื่อที่ว่าสิซอยให้อุ่นแน่จักหน่อยนะคะ เฮาก็หมุนหมุนไว้ ใส่ไป ใส่ไปให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นไปพี่น้อง เฮาก็อย่าให้มันออกมาหลาย บ่ให้มันเลยออกมาหลาย มันสิเฮ็ดให้เฮาเก็บยากนะคะ เพราะว่าเห็ดมันก็สิเกิดอยู่นำเฟียงพวกนี้ เห็ดเฟียง เห็ดฟางก็สิเกิดอยู่นะคะ เฮาก็ตุ่มๆให้มันเป็นก้อนจักหน่อยนะคะ ตุ่มให้มันเป็นก้อนจักหน่อย เฟียงนี่ก็ไปลากมาแต่นานะคะ เฟียงเพิ่นสีข้าวออกพี่น้องนะคะ เฮาก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็สิพรมน้ำให้เฟียงมันอ่อน พรมน้ำให้มันเปียก ให้เฟียงมันอ่อนมันนุ่มนะคะ พอนุ่มปุ๊บเฮาเอากากมันมาทับ เฮาก็สิเอากากมันมาทับ ทับแล้วเฮาก็เอานึ่งฆ่าเชื้อนะคะ ทับแล้วนึ่งฆ่าเชื้อ เพื่อที่เฮาสิได้โรยเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อแล้วแล้วเฮาก็โรยเชื้อต่อไปพี่น้อง คุณแม่สิลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนี่ ผลออกมาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิรายงานให้ฟังเด้อ ว่าเห็ดเฟียงกับเห็ดกากมัน มันต่างกันจั่งใดนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดตามคลิปนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่สิรายงานให้เบิ่ง สิเอาผลให้เบิ่งว่าออกมาลักษณะเห็ดเฟียงที่ใส่เฟียงกับเห็ดเฟียงที่ใส่กากมัน มันสิต่างกันจั่งใด มันตัดง่ายตัดยากส่ำใดนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจติดตามคลิปนี้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ติดตามคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีจ้า